ละครชีวิตรักกับดักรักเล่ห์ตอนที่ 8 หลังจากนั้นธนาก็ได้เอาตัวเข้ามาใกล้ชิดกับพีทเพราะอยากช่วยคนรักแก้แค้นแม้ไม่เห็นด้วยแต่เพราะเขาไม่อยากขัดใจแฟนจึงต้องยอมแต่พอมาเจอหน้าพีทจริงๆตอนนี้เขาก็ตกใจจนแทบช็อกไม่อยากจะเชื่อสายตาว่าอดีตคนรักจะสวยได้ขนาดนี้ พีทนี่พีทจริงๆเหรอ ก็ใช่นะสิทำไมมีอะไรเหรอ สวยขึ้น พีทสวยขึ้นมากจนเราเกือบจำไม่ได้ ไม่แปลกใจแล้วว่าทำไมในภูชนะถึงได้ติดอกติดใจ ยอมทิ้งแฟนสวยๆยอมทิ้งผู้หญิงทั้งโลกมาคบกับพีท นี่มีธุระอะไรว่ามาตรงๆดีกว่า แฟนนายไม่ได้มาทำงานที่บริษัทนี้แล้วนี่แล้วมาทำไมอ่ะ ก็มาหาพีทไง มาหาฉัน มาหาทำไมอ่ะเราสองคนไม่ได้เป็นอะไรกันแล้วนะ ร้อยวันพันปีไม่เคยคิดจะมาหาวันนี้บอกว่าจะมาหาฉันเนี่ยนะ เราอยากกลับมาขอคืนดีกับพีทอ่ะ โลกถล่มเถอะ ที่ผ่านมา2 ปีอ่ะ ไม่เคยคิดอยากกลับมาขอคืนดีมาขออะไรตอนนี้ เราเพิ่งรู้ตัวว่าเรารักแล้วก็คิดถึงพีทมาก จริงๆนะพีท โอ้ย โลกถล่มเถอะใครมันจะไปเชื่อฮะ2 ปีมาบอกว่าเพิ่งรู้ตัวว่ารักและคิดถึงกันเนี่ยนะ เรารักพีท เราเพิ่งรู้ตัวจริงๆนะว่าเราคิดถึงพีทมากแค่ไหนอ่ะก็ตอนที่พีทไปรักกับคนอื่น แหม รู้ตัวช้าจังนะ หญิงสาวเดินหนีธนามองตาม ตอนแรกเขาก็ฝืนใจ ที่แฟนเขาให้มาจีบแฟนเก่าแต่ตอนนี้ความสวยของพีทมันมากจนเขาอดตกตะลึงไม่ได้ ส่วนภูชนะเองก็กำลังมีความสุขที่ได้คบกับพีทถ้ารู้ว่าเปิดใจให้คนอื่นมันดีกว่าจมปลักกับคนเก่าๆเขาก็คงทำไปนานแล้ว แต่เมื่อเขาเตรียมตัวจะไปหาเธออลินก็ปรากฏตัวขึ้น ภูคะ มาได้ยังไงอะอลินคุณมีธุระอะไรเหรอ ทำไมคะ ถ้าไม่มีธุระสำคัญลินมาที่นี่ไม่ได้หรอคะ เปล่าผมก็แค่สงสัยอ่ะแค่อยากรู้ว่าคุณมีธุระอะไรกับผม ก็ตั้งแต่ที่เราเลิกกันคุณก็ไม่ได้มาหาผม ไม่โทรหา เราไม่เคยคุยกันเลยตั้งแต่วันนั้น เราไม่ได้เลิกกันซะหน่อยลินไม่เคยเลิกกับคุณ พูดอะไรของคุณนะลิน เราสองคนไม่ได้เลิกกันเรายังรักกันดีอยู่ ผมเคยบอกแล้วไงว่าถ้าคุณเลือกวงการบันเทิงเราสองคนก็จบกัน ผมรอคุณได้นานขนาดนั้นไม่ได้หรอกนะลิน รอจนคุณแก่เป็นนางเอกละครไม่ได้ผมก็รอไม่ได้ ลินรักคุณ ลินยอมทุกอย่าง ลินยอมหมดแล้ว หมายความว่ายังไง เราจะกลับมาคบกันอีกนะคะ ได้โปรดเถอะ แล้วงานในวงการของคุณล่ะ ลินจะออกจากวงการ จะมาอยู่กับคุณ จะแต่งงานกับคุณนะคะ อะไรนะ ลินจะแต่งงานกับคุณ อย่างที่คุณต้องการ ที่ผ่านมาลินไม่ยอมแต่งงานกับคุณ แต่ตอนนี้ลินยอมแล้วนะคะ กลับมาเป็นเหมือนเดิมนะคะภู แต่ว่าผม ทำไมคะ ก็คุณพูดเองว่าถ้าลินเลือกคุณ เราก็จะแต่งงานกันทันที แต่ก่อนหน้านี้คุณเลือกวงการบันเทิงแล้วนะ มาเปลี่ยนใจอะไรตอนนี้ ก็ลินกลับมาเลือกใหม่แล้วไง ทำไมคะ ทำไมจะเลือกใหม่ไม่ได้ หรือว่าคุณมีคนอื่น ใช่ ตอนนี้ผมมีคนอื่นแล้ว คุณล้อเล่นใช่ไหม คุณทำไปเพราะว่าโกรธลิน คุณจะมีคนอื่นได้ยังไงเร็วขนาดนี้ ผมมีคนอื่นแล้ว เราสองคนเข้ากันได้ดีมาก ถึงระยะเวลาที่เราคบกันจะไม่นาน แต่ผมรู้ว่าเราเข้ากันได้ดี ไม่จริง ลินจะต้องรู้ให้ได้ว่าผู้หญิงคนนั้นมันเป็นใคร ชายหนุ่มออกมารับพีทไปกินข้าว สีหน้าเครียดๆของเขาทำให้เธออดถามไม่ได้ เป็นอะไรหรือเปล่าคะคุณภู ลินเข้ามาหาผมเมื่อเช้า เขามาขอคืนดีกับคุณเหรอคะ ใช่ อาลินเข้ามาหาผม มาขอคืนดีกับผม และอยากจะแต่งงานกับผม เขาขอให้ทุกอย่างกลับมาเป็นเหมือนเดิม ถ้าอย่างนั้นก็ยินดีด้วยนะคะ คราวนี้คุณคงมีความสุขไม่ต้องอกหักแล้วล่ะ เพราะคุณรักคุณลินมาก และตอนนี้คุณลินก็กลับมาหาคุณแล้ว ทำไมพูดแบบนั้นล่ะพีท คุณพูดเหมือนคุณไม่แคร์เลยนะ ว่าผมจะกลับไปคืนดีกับอรินหรือเปล่า ฉันแคร์ค่ะ แคร์คุณมาก ฉันชอบคุณแค่ไหนคุณก็รู้ คุณรู้ว่าฉันชอบคุณ แต่ฉันก็รู้ด้วยว่าคุณชอบคุณอรินมาก เรียกว่ารัก ทั้งรักทั้งหลงเลยจะดีกว่า ไม่ ตอนนี้ผมไม่ได้รักอลินแล้ว เรื่องผมกับอลินมันเป็นแค่อดีต หมายความว่ายังไงคะ ผมเลือกคุณ ตอนนี้ผมชอบคุณไม่ได้ชอบอลินแล้ว แต่ฉันไม่ได้อยากทำผิดต่อคุณอลิน ฉันไม่อยากแย่งแฟนใคร คุณเข้าใจฉันนะคะ คุณไม่ได้แย่งกับใครนะ ผมคบกับคุณหลังจากที่ผมเลิกกับอลินไปแล้ว เราสองคนไม่ได้แอบลักลอบคบกันซะหน่อย แต่เธอกับคุณคบกันมานานแล้วนะคะ ตั้งหลายปี ส่วนเราสองคนก็เพิ่งเจอกัน เวลามันไม่เกี่ยวหรอกนะ อลินเขาสวย อีกหน่อยเขาก็มีตัวเลือกมาให้เลือกมากมาย ยังไงผมก็ยืนยันว่าผมเลือกคุณ ชายหนุ่มยืนยันหนักแน่น แต่หลังจากเขาไปแล้ว อาลินก็ปรากฏตัวขึ้น คุณอริน คุณคงเป็นคุณพีทสินะคะ ใช่ค่ะ ฉันชื่อพีท คุณมีธุระอะไรกับฉันล่ะคะ คุณกับแฟนฉัน ลักลอบคบกันอย่างนั้นเหรอคะ เราไม่ได้ลักลอบนะคะ คุณภูบอกฉันว่าเขาเลิกกับคุณแล้วก่อนที่จะมาคบกับฉัน ไม่จริง เราสองคนไม่ได้เลิกกัน และตอนนี้ฉันก็กลับมาอยู่กับเขาแล้วด้วย ที่สำคัญนะคะ คุณพีท ฉันท้อง ฉันท้องคุณได้ยินไหมคะ อะไรนะคะ คุณลินท้องเหรอ ใช่ ฉันท้อง ฉันท้องกับภู เราสองคนกำลังจะมีลูกกัน กำลังจะมีความสุขเป็นครอบครัวกัน ได้โปรดเถอะนะ คุณพีท อย่ายุ่งกับคนที่มีเจ้าของแล้วเลย ฉันขอร้องล่ะ ฉันไม่อยากให้ลูกต้องเกิดมาแล้วกำพร้าพ่อ เพราะว่าพ่อทิ้งแม่ไปอยู่กับผู้หญิงคนอื่น คุณคงไม่อยากเป็นผู้หญิงที่ทำร้ายลูกผู้หญิงด้วยกัน ใช่ไหมคะ คุณจะให้ฉันทำอะไรคะ เลิกกับเขา เลิกยุ่งกับภูชนะ แค่นี้เขาก็จะกลับมาหาฉัน ฉันบอกเขาไปแล้วนะคะ ว่าฉันยินดีที่จะไป แต่เขาไม่ยอม เขาบอกว่าเขาไม่ได้รักคุณแล้ว ตอนนี้เขาอาจจะหลงคุณ เขาก็เลยพูดไปแบบนั้น แต่ฉันเชื่อ ว่าเรารักกันมากพอ ยังไงเราก็กลับมาคบกันอีกได้ ยิ่งตอนนี้เราสองคนมีลูกด้วยกัน มีโซ่ทองคล้องใจ แค่เนี้ยมันก็เป็นเหตุผลดีๆ ที่เราจะกลับมาคบกันอีก คุณไปคุยกับเขาเองเถอะค่ะ ฉันไม่อยากจะยุ่งด้วยแล้ว ไม่ค่ะ ฉันไปคุยกับเขาเองไม่ได้ เพราะว่าถ้ามีคุณเขาก็ไม่กลับมา คุณอย่าเจอเขาอีกเลยนะ ฉันขอร้องล่ะ ถือว่าเห็นแก่เด็กตาดำๆ ได้ค่ะ ฉันจะไม่เจอเขาอีก ฉันสัญญา ขอบคุณนะคะ ฉันจะแต่งงานกับเขาให้เร็วที่สุด เขาจะได้ตัดใจจากคุณได้เร็วขึ้น ยินดีล่วงหน้าค่ะ ฉันขอตัวนะคะ ขอบคุณมากนะคะ คุณพีท คุณพูดง่ายกว่าที่ฉันคิดไว้มาก อลินตาวาวโรด เธอมั่นใจว่าไม่ว่าอย่างไร ผู้ชนะจะต้องกลับมารักเธอจนได้ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนนี้ค่ะ มาดูตอนหน้านะคะว่าผู้ชนะจะต้องแต่งงานกับอลินหรือเปล่าค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ